วันนี้ผมจะมาแนะนำ Defibrillator ผลิตภัณฑ์ CardiAid รุ่น CardiAid Pro Plus Pro Plus มีคุณลักษณะอย่างไร อันดับแรกฟังก์ชันตัวนี้ก็เป็น Defibrillator ที่พร้อมด้วยจอมอนิเตอร์ที่สามารถแสดงสัญญาณคลื่นไฟฟ้าหัวใจ สัญญาณชีพ ค่าความเข้มข้นออกซิเจนในเลือด แล้วก็มีความดันภายนอกหรือที่เรียกว่าเป็น NIBP นะครับ เราจะมาแนะนำตั้งแต่ตอนแกะกล่องของเครื่องจะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันดับแรกเมื่อเราแกะกล่องมาเราจะ มีเครื่องแล้วก็จะมีกล่องอุปกรณ์เพิ่มเติม ซึ่งในกล่องนี้จะประกอบไปด้วยนะคู่มือการใช้งานฉบับภาษาอังกฤษจากโรงงาน แล้วก็ฉบับแปลที่สมบูรณ์เป็นภาษาไทยนะครับ สามารถเรียนรู้ได้เพิ่มเติมจากในเอกสารคู่มือการใช้งานนะ อุปกรณ์เพิ่มเติมอื่น ๆ ที่มาพร้อมกับเครื่องที่อยู่ภายในกล่องนี้ อันดับแรกก็คือ สาย EKG นะฮะ ชนิด3 lead นะที่มาใช้ต่อกับเครื่องอุปกรณ์ตรงนี้ได้เป็น3 lead เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการต่อนะครับ เวลาการต่อเชื่อมแต่แนะนำอุปกรณ์ไปก่อนทีละอย่างนะฮะแล้วก็จะมีตัววัดความดันนะฮะเป็นสายรัดแขน พร้อมสายสำหรับต่อเข้ากับเครื่องนะต่ออุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ต่อเข้ากับเครื่องนะอันนี้คือชุดที่ 2 เป็นอิเล็กโทรดนะสำหรับ EKG ตัวนี้นะมาเป็นเซตกันอิเล็กโทรด สำหรับแปะ หน้าอกผู้ป่วย นอกนั้นก็จะเป็น เซ็นเซอร์ของตัวหนีบนิ้วนะมาพร้อมกับตัวข้อต่อ ทั้ง 3 ชุดนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบ accessory ของเครื่อง ทีนี้เรามาดูว่าเราจะต่อยังไง เราจะเห็นว่าอุปกรณ์เนี้ยตัวเชื่อมต่อจะมีสี อย่างเช่นสีเหลือง ตรงหน้าเครื่องจะมีช่องต่อที่เป็น สีเหลืองนะฮะ แล้วก็เป็นสีชมพูสีเขียว ดังนั้นอุปกรณ์แยกชัดเจนว่าอุปกรณ์สีเขียวนะสีเหลือง ซึ่งเราสามารถเลือกอุปกรณ์พวกนี้ให้ตรงกับ ช่องของเครื่องได้ตามสัญลักษณ์สี การ ใช้งานเครื่องเบื้องต้นนะครับผมแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะแนะนำการใช้งานเครื่อง เราจะแนะนำ ตัวเครื่องก่อนนะว่าตัวเครื่องมีอะไรบ้าง อุปกรณ์และก็ส่วนประกอบของเครื่องก็จะมีตัว paddle นะเราจะเห็นตัว paddle ที่ติดมากับเครื่องนะเวลาที่เราเอา paddle ออกนะเราก็แค่ยกด้านท้ายขึ้นนะฮะยกด้านท้ายขึ้นนะฮะเราก็จะได้ paddle ออกมาทั้งสองด้านอย่างนี้นะแต่เวลาที่เก็บนะเราก็เอาด้านบนนะเอียงเอียงแบบนี้เอียงประมาณ 45 องศาแล้วดันด้านท้ายเข้า ครับตอนนี้เราจะมาแนะนำเครื่อง ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับสำหรับ CardiAid Pro Plus นะก็มีถ้าเครื่องมามันก็จะมีแผ่นพลาสติกใสครอบอยู่ และก็มีชื่อตัวรุ่นนะ CardiAid Pro Plus มีหน้าจอขนาด 6.5 นิ้วนะตรงนี้จะเป็นปุ่ม Soft Key เป็นปุ่มสำหรับเลือกรายการเมนูต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนหน้าจอที่ตรงกันกับ Soft Key ตำแหน่งต่างๆ นอกจากนั้น ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆ เราก็จะเห็นว่ามี sync มีโหมดนะฮะมี disarm disarm ก็คือการปล่อยหลังจากที่เราชาร์จแล้วเราไม่อยากช็อคเราก็เป็นการยกเลิกการชาร์จนะเขาเรียก disarm แล้วก็มีฟังก์ชันเรียกดู ECG ที่บันทึกไว้แล้วก็เพื่อการทำการ print นะฮะ print ออกทาง thermal printer ด้านข้างของเครื่องนะครับปุ่มเปิดปิดที่เราต้องรู้ก็คือปุ่มเปิดปิดจะอยู่ตรงกลางนะปุ่มเปิดปิดมีหมายเลขกำกับหมายเลข1นะ1หมายถึงว่าเปิดเครื่องนะเวลาที่เราจะใช้งานเราจะเริ่มต้นที่1นะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปที่โหมดที่2นะก็คือชาร์จแล้วก็3ก็คือช็อค นี่คือหน้าตาของเครื่องด้านหน้านอกนั้นก็จะมีในเรื่องของการปิดเสียง alarm นะเราก็จะมีโหมดการปิดเสียง alarm ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกโหมดสำหรับการช็อคในผู้ใหญ่และเด็กครับผม แล้วก็มีปุ่มเลือกพลังงานปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้หมุน แต่หมุนเนี่ยพลังงานจะไม่ไปเราต้องกดดันลงไปนิดนึงแล้วก็หมุนหมุนด้วยซึ่งก็จะมีค่าพลังงานขึ้นมาลักษณะกายวิภาคของเครื่องก็จะมี ช่องสำหรับเสียบนะก็จะตรงตามที่ผมบอกก็คือสีเขียวจะเป็นช่องสำหรับเสียบสาย lead นะ3 lead 5 lead ก็แล้วแต่อันที่2ช่องสีชมพูก็เป็น สายรัดวัดความดันนะครับผม อันที่3ก็จะเป็นช่องสำหรับวัดความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดก็เป็นช่องสีเหลือง ก็จะตรงตามสีเราจะเห็นว่าอุปกรณ์ประกอบการใช้งานของเราจะมีแยกสีมาให้ชัดเจนเราก็สามารถเลือกใช้งานได้มาดูตัว paddle ของเครื่องติดมาพร้อมกับเครื่องด้านข้างทั้งสองข้าง จะใช้งาน paddle เราก็จับนะทั้งสองด้านแล้วยกด้านล่างขึ้นนะ ยกด้านล่างขึ้นแล้วก็เอาออกเป็นลักษณะนี้มา ตอนจัดเก็บนะครับเราก็จะจัดเก็บโดยการเอาด้านบนเข้าแล้วก็ดัน ด้านล่างลงนะครับใน paddle แต่ละด้านถ้าผมเอาออกมาผมเอาด้านนี้ออกก่อนนะครับ เราจะสามารถทำเป็น paddle เด็กได้เราดูที่ด้านตรงปลายจะมีล็อกนะฮะล็อกตรงนี้นะฮะ เราเอานิ้วเกี่ยวแล้วก็ดันขึ้นนะฮะ สไลด์ขึ้นก็จะกลายเป็น paddle สำหรับเด็กแต่ถ้าเราต้องการใช้งานผู้ใหญ่เราก็เสียบ paddle เข้าไปเหมือนเดิมก็ดันเข้าไป ก็ล็อกนะครับ ง่ายๆครับผมกดล็อกตรงนี้นะฮะและดันล็อกขึ้นค้างไว้แล้วใช้นิ้วเกี่ยวดันขึ้นดันสไลด์ขึ้นด้านบนนะฮะ ประมาณนี้ก็จะเป็น paddle นะครับ ด้านข้างของเครื่องนะ เราจะเห็น มีปรินเตอร์อยู่ด้วยนะตัวนี้เป็น printer ตัวนี้จะเป็น thermal มาตรฐานปกติสามารถใช้ได้ทั่วไปนะเราสามารถเปิดปิดได้โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนกระดาษได้ง่ายๆก็เหมือนปรินเตอร์ทั่วไป ถ้าดูด้านหลัง เราก็จะเห็นปลั๊กเสียบนะ สายไฟก็เสียบตรงนี้ ทีนี้เราจะมาแนะนำเริ่มต้นการใช้งานเครื่องง่าย ๆเลย เราจะต้องเสียบปลั๊กนะ ตัวนี้สามารถ on แบตเตอรี่ได้ก็คือใช้งานโดยแบตเตอรี่แล้วก็เสียบปลั๊กได้ กรณีที่เราเสียบปลั๊กนะจะมีไฟสว่างตรงหน้าแผงนะเกิดขึ้น เราก็เริ่มต้นการใช้งานโดยดูตามหมายเลขเลยนะหมายเลขหนึ่งคือเปิดเครื่อง แล้วก็หนึ่งนี่จะอยู่ตรงเปิดเครื่องแล้วก็การปรับพลังงาน การปรับพลังงานโดยการกดปุ่มแล้วหมุนนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู แล้วก็หมายเลข 2 การชาร์จ หมายเลข 3 การช็อค เราจะช็อคโดยการใช้ paddle ตัวนี้นะฮะดึงออกมา paddle ช็อคสามารถ กดชาร์จได้จากตรงนี้คือปุ่มสีเหลืองนะชาร์จ หรือจะกดที่หน้าเครื่องหมายเลข 2 ชาร์จก็ได้นะครับ พอชาร์จเสร็จปุ๊บตอนช็อคมีปุ่ม 2 ปุ่มที่กดพร้อมกันเพื่อทำการช็อคนะฮะปุ่มสีแดงนะครับเริ่มต้นการเปิดเครื่องครับอันดับแรกกด power on off เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ เครื่องก็พร้อมใช้งาน ค่าพลังงานปกติจะอยู่ที่ 150 นะฮะ หากเราต้องการปรับพลังงาน เราสามารถกดปุ่มนะฮะลงไปเบาๆนะฮะแล้วก็หมุน ค่าพลังงานเริ่มต้นเริ่มจาก 1 จนถึง 300 จูลนะครับ เราก็เลือกค่าพลังงานที่เหมาะสมตามที่เราต้องการได้ กรณีที่เราต้องการ ใช้ค่าพลังงานสำหรับเด็ก ให้กดปุ่มเด็ก จะเห็นว่าค่าพลังงานจะโดดไปที่ 50 จูลโดยอัตโนมัติในโหมดสำหรับเด็ก ตัวนี้จะมี Auto Self Test หรือเราต้องการ test ด้วยตัวเอง ให้ตั้งค่าการ test ไว้ที่ 200 จูลนะครับ พอ test ตั้งค่าพลังงานไว้เรียบร้อยเรากดปุ่มชาร์จนะฮะก็จะเริ่มทำการชาร์จ จะเห็นว่าเลขก็จะ run ไปจนถึง 100%เรียบร้อย 100%พร้อมทำการช็อค ปุ่มแดงขึ้นเราก็ทำการกดปุ่มช็อคได้ทันที เรียบร้อยทำการช็อคนะฮะแล้วก็จะมีการปริ้นข้อมูลออกมาจากทางด้านข้างนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนี่ครับปริ้นข้อมูลออกมาจากด้านข้าง ทีนี้เราจะมาแนะนำการเชื่อมต่อสาย lead นี้เป็นสาย lead ชนิด3 lead นะฮะจะเห็นว่ามีสีแดง R L สีเหลืองแล้วก็ F เขียวนะตามสัญลักษณ์แล้วก็จะมีตำแหน่งการติดบนอุปกรณ์ของสาย lead ด้วยตัวนี้สามารถใช้งานต่อได้ทีนี้การเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องตัวหัวเชื่อมต่อเป็นซ็อกเก็ตสีเขียวจะดูที่เครื่องว่าตรงนี้สีเขียวนะฮะเราก็ ต่อโดยการเสียบเข้าไปนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ชิ้นแรก อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 ที่เราจะต่อก็คือจะเห็นว่าเป็นสีชมพูก็คือตัววัดความดันสายก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้ก็จะมีเป็นสีชมพูจะแจ้งอยู่ว่าเป็นสีชมพู เราสามารถเชื่อมตัวซ็อกเก็ตปลายเล็กตรงนี้นะฮะเข้ากับช่องนะของเครื่องนะก็เสียบ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ cuff นะฮะ cuff ตรงนี้นะแล้วก็เสียบสาย เข้าไปนะปึ๊บดันแล้วหมุนนะครับผมดันเข้าไป เรียบร้อยนะครับก็จะสามารถใช้งานได้อุปกรณ์ชิ้นที่3ก็คือ อุปกรณ์วัดความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดนะจะมีตัวข้อต่อสำหรับเซ็นเซอร์แล้วก็ข้อต่อปลายสีเหลืองเข้ากับเครื่องก็จะมีช่องสีเหลืองที่ สำหรับเครื่องหน้าเครื่องที่บอกนะแล้วก็เสียบเข้าไป นะฮะ ส่วนด้านนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้นะ เป็นตัวเชื่อมต่อกับสาย เราก็ยกฝาขึ้นนะครับ โอเคเปิดฝาอย่างนี้ขึ้นนะฮะจะแน่นนิดนึงครั้งแรกคว่ำด้านนี้ลงนะฮะถ้าวางอย่างนี้ปุ๊บให้คว่ำด้านตัวหนังสือลงนะฮะคว่ำลงนะคว่ำลงแล้วก็ดันเข้าไป ปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาพร้อมใช้งานทันทีการใช้งานบน หน้าจอของเครื่องนะฮะว่ามีอะไรบ้างหน้าจอของเครื่องนะตั้งแต่มุมซ้ายบนจะแสดงวันที่นะวันที่เวลานะระบุเวลานะครับผมแล้วก็แสดง defib mode นะตอนนี้เราเลือกเป็น pediatric เราสามารถเลือกเป็นผู้ใหญ่ได้นะแล้วก็เปิดสัญญาณ alarm เปิดสัญญาณ alarm ก็เปิดปิดตรงนี้เราสามารถเปิดปิดเพื่อไม่ให้เสียงดังได้ในระหว่างที่เราตั้งค่านะอันนี้เป็นการเปิดปิด alarm ที่เราตั้งค่าไว้ แล้วก็มีสัญลักษณ์ปรินเตอร์พร้อมใช้งานนอกนั้นก็จะมีสัญลักษณ์แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ซึ่งเสียบชาร์จว่าชาร์จเต็มชาร์จไม่เต็มซึ่งจะมีอยู่4ขีดนะถ้าเต็มปุ๊บก็คือเต็ม4ขีดนะช่องแรกเราจะเห็นคลื่นช่องแรกตัวนี้จะเป็นคลื่นไฟฟ้า EKG นะฮะคลื่นไฟฟ้า EKG ตอนนี้เราไม่ได้ต่อ lead เครื่องก็จะแจ้งว่ายังไม่ได้ต่อ lead นะฮะ SpO2 ก็ยังไม่เชื่อมต่อนะฮะ ช่องที่2ช่องสัญญาณที่2จะเป็น ค่าความเข้มข้นของออกซิเจนเป็นกราฟค่าความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดแล้วก็มีแสดงในส่วนอื่นก็คือในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจนะค่าความเข้มข้นเป็นเปอร์เซ็นต์และ heart rate แล้วก็ PI แล้วก็ตรงกราฟด้านขวาสุดจะเป็นค่าพลังงานมาดูเมนูการใช้งานของเครื่องเราจะเห็นว่าตรงนี้มี soft key soft key จะตรงกับตำแหน่งของข้อมูลนะฮะเราสามารถเลือกฟังก์ชันการใช้งานเมนูจะแสดงอยู่ด้านบนนะฮะเราสามารถเลือกได้ปกติค่าเริ่มต้นเมื่อเราเริ่มต้นเปิดเครื่องขึ้นมา soft key ช่องแรกจะเป็นเมนูช่องที่2จะเป็น ECG ช่องที่3จะเป็น Monitor ช่องที่4จะเป็น Mark นะครับและช่องสุดท้ายก็จะเป็น Freeze จะเห็นว่าเครื่องตัวนี้สามารถ support โหมดต่างๆได้ถ้าเราต้องการเลือกโหมดนะเราไปที่ตัวหน้าโหมดเราจะเห็นว่าโหมด Defib เราก็กดโหมด Defib ถ้าเราต้องการใช้โหมด AED เราก็ใช้โหมด AED ถ้าเราต้องการใช้โหมด Pacing นะ เราก็เลือกโหมด Pacing ถ้าต้องการกลับไปที่ Monitor นะฮะเรา Monitor ก็คือใช้สัญญาณ lead นะฮะ เราก็สามารถที่จะกด Monitor ได้ นะครับผมแล้วก็ cancel ไปถ้าเราไม่เลือกอะไรก็จะกลับมาเมนูหลัก อย่างเช่นเราต้องการเข้าไปใช้งานที่มอนิเตอร์นะ เมนูหน้าเมนูหลักเราต้องการใช้มอนิเตอร์ก็คือดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ในมอนิเตอร์ก็จะมีคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ ECG นะครับผมแล้วก็มี อัตราการเต้นของหัวใจ มีการวัดค่า NIBP ซึ่งเราสามารถ ตั้งค่าได้ตาม ที่เราต้องการซึ่งถ้าเราไม่กดอะไรสักพักหนึ่งมันจะกลับไปเมนูหลักเหมือนเดิม แล้วก็มีการตั้งค่า alarm นะฮะแล้วก็กลับบ้านกลับบ้านก็คือ home กลับมาเหมือนเดิม เข้าไปใหม่แล้วก็เข้ามอนิเตอร์ใหม่นะครับมันก็จะมีค่า NIBP ถ้าเราอยากใช้งาน NIBP เราก็กด NIBP ก็จะเริ่มทำการวัดค่าตามลักษณะโหมดที่เราใช้งานนะผมกลับนะฮะผมกลับเมนูหลัก ในการใช้โหมด เราเลือกมอนิเตอร์นะเราเลือกเมนูต่างๆก็จะขึ้นมา เราสามารถตั้งค่า สมมุติว่าเราอยากใช้มอนิเตอร์นะเราอยากใช้โหมดอื่นๆนะเราก็ไปตามนั้นนะฮะ เลือกได้ คราวนี้เราจะมาแนะนำการวัดความดันนะครับ หรือที่เรียกว่า NIBP นะโดยการเริ่มต้นไปที่เมนูนะเราจะเห็นเมนูนะฮะแล้วก็ ECG แล้วก็มอนิเตอร์ให้เราเลือกไปที่มอนิเตอร์พอกดมอนิเตอร์เราจะเห็นมี ECG มี NIBP Alarm เรากดไปที่ NIBP NIBP ก็จะมี clear นะข้อมูลเดิมนะแล้วก็ Start ข้อมูลใหม่ เริ่มต้นการวัด ผมจะเริ่มกด Start ตอนนี้ผมมี ผู้ป่วยทำการรัดสายเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เริ่ม Start เครื่องก็จะเริ่มทำการวัด ตรงนี้ก็จะมี Measuring ก็คือกำลังทำการวัดอยู่ ค่า NIBP ก็มีหน่วยเป็นมิลลิเมตรประหลอด เราสามารถตั้งค่าหน่วยอื่นได้นะ แต่ปกติมาตรฐานบ้านเราก็ใช้เป็นมิลลิเมตรประหลอดนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะ ก็จะมีสัญญาณ alarm การตั้งค่าตัวเลขก็เริ่ม run นะ run ไปสักพักหนึ่งก็จะแสดงค่า NIBP ขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวรอสักพักนะครับจะค่าขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ค่าความดัน systolic นะ diastolic จะแสดงตรงนี้นะฮะด้านบนกับด้านล่าง เราจะเห็นค่าความดัน diastolic ก็จะมี pulse rate นะแสดงตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาดูตรงนี้จะมี MAP นะฮะตรงนี้ก็จะมีตัวเลขเล็กๆนะฮะ ที่ 70 120 นะฮะแล้วเราก็จะมีตัวเลขเวลาและก็ตัวเลขค่าเฉลี่ยนะแสดง อันนี้คือ เมนูแสดงเป็นสีชมพูนะเป็นสีชมพูของสำหรับค่าวัดความดัน ทีนี้เราจะมาสาธิตการวัดค่าความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดนะเราก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ตัวหนีบนิ้วนะฮะเราก็ หนีบนิ้วแล้วก็ค้างไว้นะสักพักหนึ่งเราจะเห็นกราฟขึ้นในการวัด มันจะเริ่มทำการวัดนะค่าจะยังไม่แสดงทันทีต้องรอสักระยะหนึ่งนะเราก็จะเห็นค่าความเข้มข้น SpO2 จะอยู่ในช่องสีเหลือง ตัวนี้ก็จะเป็นค่าความเข้มข้นออกซิเจนนะเราจะเห็นว่าอยู่ที่ 99% 98% นะก็จะมีการวัดขึ้นลงนะเราจะเห็นค่า นอกนั้นก็จะเป็น pulse rate ของ SpO2 ที่วัดได้ในตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ อันนี้คือ SpO2 การปิดเครื่องก็ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ เราแค่เพียงกดนะกด ค้างไว้ประมาณ 2-3 วินาทีนะ เครื่องก็จะทำการปิด เรียบร้อย ปกติเครื่องจะต้องทำการชาร์จไว้ทุกอาทิตย์ เพราะพลังงานก็จะน้อยลงดังนั้นควรจะมีการชาร์จแบตเตอรี่เป็นประจำนะทุกอย่างน้อย 1 อาทิตย์ การชาร์จจะใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะในการชาร์จไฟใน 6-8 ชั่วโมงก็จะได้พลังงานอยู่ประมาณ 90% นะฮะการชาร์จครั้งหนึ่งจะใช้ได้ประมาณ100ช็อคนะครับผมในการช็อคของเครื่อง ดังนั้นให้มีคนชาร์จแบตเตอรี่อย่างสม่ำเสมอ หากเราไม่ชาร์จสม่ำเสมอแบตเตอรี่ก็จะเสื่อม ตัวนี้จะมีในเรื่องของการทำ auto self test ทุกครั้งที่เปิดเครื่องนะฮะ มันจะมี auto self test อยู่แล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องกังวล เราสามารถเข้าไปในเมนูตาม soft key แล้วก็ไปเลือกแสดงค่าการทดสอบจากภายในเครื่องได้จะมีขึ้นตรงเมนูว่า self test ให้เราเลือกนะครับ แล้วเราก็เลือกดึงเมนูกลับมาว่ามีการ self test ผ่านไม่ผ่านตรงไหน กรณีที่ไม่ผ่านหรือมีข้อความแจ้งเตือนสามารถติดต่อกับบริษัทได้โดยตรงนะ